ค่ะตอนนี้นุ่นก็อยู่กับเชฟของทางร้านหอยแซบกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นค่ะนุ่นอยากให้เชฟนะคะ ช่วยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันก่อนค่ะ
ค่ะ เชฟลุงค่ะ จากร้านหอยแซบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เมนูแรกเป็นเมนูอะไรคะพี่ลุง
ลาบเป็ดกรอบค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวให้เชฟนะคะแนะนำวัตถุดิบของเมนูนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
มีมีเป็ดค่ะ มีเนื้อเป็ด
เป็ดเนื้อเป็ดใช่ไหมคะ เนื้อเป็ดนี้เหมือนเหมือนผ่านการ
ค่ะ เอาไปทอดค่ะ
ทอด ค่ะ ต้องมีวิธีการทำยังไงอะคะ
เอาเนื้อเป็ดเราสับให้ละเอียดนะคะแล้วเราก็เอาไปคลุกแป้งกรอบนิดนึงเพื่อที่ไม่ไม่ให้มันติดค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ตั้งกระทะร้อนๆก็ลงไปทอดค่ะ
ต้องใช้ไฟร้อนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ร้อนมากค่ะ ปานกลางค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็ด เป็ดทอด เป็ดกรอบตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
แล้วก็มีพริกป่นข้าวคั่ว
ค่ะ ค่ะ
มะนาว น้ำปลาแล้วก็หอมแดง
ค่ะ ค่ะ
ผักชีไทยผักชีฝรั่ง
ค่ะ
หอมซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอยแล้วก็ใบมะกรูดทอด
ค่ะ อืม
แล้วก็พริกทอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะที่เห็นนะคะเป็น เอ่อ
น้ำลาบค่ะ
น้ำลาบนะคะ
ค่ะ
สูตรพิเศษเลย ในในน้ำลาบเนี้ยค่ะ มันมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ก็มีข้าวคั่ว แล้วก็พริกน้ำปลามะนาว
ค่ะ
แล้วก็มีสูตรพิเศษของร้านเรา
ค่ะ เป็น ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำลาบลงไปนะคะค่ะ
เอาเอาน้ำลาบลงไปค่ะ ที่เราผสมกันหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
ค่ะ
เอาไปแล้วก็เอาเป็ดลงไปคลุกค่ะ
อืม ค่ะ ก็นำเป็ดนะคะที่เราทอดแล้วนะคะ ลงไปคลุกกับน้ำลาบที่เราได้เตรียมไว้แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเชฟค่ะ
ค่ะ
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีความกรอบของตัวเป็ดที่เราทอดที่ชุบแป้งนิดนึงนะคะ
ค่ะ
หืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ น้ำมะนาวของทางร้านนี้เราใช้เป็นมะนาว
มะนาวสดค่ะ
ค่ะเราใช้เป็นมะนาวสดเลยนะคะ
ค่ะมะนาวสดค่ะ
ค่ะ มันจะเพิ่มความหอมใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใส่น้ำมะนาวนิดนึง
ค่ะเติมน้ำมะนาวลงไปนิดนึงค่ะ น้ำปลานะคะ เพิ่มเติมรสชาติลงไปนะคะเพิ่มความแซ่บให้กับเมนูนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หอมแดงค่ะ
แล้วก็ตามด้วยค่ะหอมแดงค่ะ ค่ะ
ผักชีฝรั่งค่ะ
ค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ
หอมซอย
ค่ะ หอมซอยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็
ใบมะกรูดซอยค่ะ
ใบมะกรูดซอยค่ะ ผักชีเอาไว้แต่งหน้านะคะ
ค่ะ เราก็เอาผักชีนะคะ แล้วก็หอมซอยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใบมะกรูดซอยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งจานใส่จานกันนะคะค่ะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
เราจะจัดจานด้วยผักกาดหอมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มะเขือเทศนะคะเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับจานนี้นะคะ ค่ะใส่ใบมะกรูดลงไป
ใบมะกรูดทอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผักชีนิดนึง
แล้วก็ผักชีค่ะ ตกแต่งจานนะคะตามด้วยพริก
แล้วก็ พริกคริส
พริกแห้งทอดนะคะ
ค่ะพริกแห้งทอด
ค่ะ ค่ะ บอกเลยว่าจานนี้แซ่บแน่ๆค่ะ